กับ 5 วิธีรักษาเส้นเลือดในสมองตีบให้หายขาด โรคเส้นเลือดในสมองตีบเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากๆ เกิดจากการที่มีลิ่มเลือดเนี่ยไปอุดตันเส้นเลือดสมองทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง ส่งผลทำให้เกิดอาการอ่อนแรง และอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยตามมาได้นะคะ รวมไปถึงอาการของทางระบบประสาทอื่นๆนะ ซึ่งในเรื่องของการรักษาเนี่ยนอกจากในเรื่องของการใช้ยาการทำกายภาพบำบัดแล้ว การปรับพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน หลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามกันเยอะมากว่า มีวิธีการอะไรบ้างในการรักษาปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นให้หายขาดและไม่กลับมาเป็นซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์ก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ให้พวกเราเนี่ยนำกลับไปปฏิบัตินะคะ อาการต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้น ใครพร้อมแล้วตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับวิธีการที่1นะคะก็คือให้พวกเราเนี่ยลดอาหารหวานมันเค็มนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านะปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากพฤติกรรมการกินของเรานะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีแนวโน้มจะทานพวกของมันของทอดของหวานหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆเนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้เส้นเลือดสมองของเราเนี่ยตีบตันหรือว่าอุดตันได้นะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบตันหรือว่าอุดตันอยู่แล้วเนี่ยต้องปรับพฤติกรรมการกินด่วนๆเลยทั้งในเรื่องของการลดการกินของหวานกินแป้งกินของทอดและรวมไปถึงการกินเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะมีโซเดียมเยอะมากๆนะคะซึ่งจะไปกระตุ้นนะทำให้เส้นเลือดเนี่ยเกิดการอักเสบเกิดการอุดตันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะและเสี่ยงต่อการเกิดซ้ำหรือเราเรียกว่า recurrent stroke ได้มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นกับข้อที่1นะลดอาหารหวานมันเค็มนะคะและมาถึงข้อที่2นะคะอยากให้พวกเราออกกำลังกายอย่างน้อย30นาทีต่อ1วันนะคะถ้าเป็นไปได้สัปดาห์หนึ่งให้ได้สักประมาณ5วันข้อนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยอาการเด่นๆเลยก็คือแขนขาอ่อนแรงวิธีการที่ดีที่สุดที่จะให้กลับมามีแรงได้เหมือนเดิมหรือว่าได้เป็นปกตินะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าการกายภาพบำบัดนั่นเองซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะต้องดูว่าเรามีความอ่อนแรงที่บริเวณไหนส่วนไหนอาจจะเป็นแขนขาซีกขวาแขนขาซีกซ้ายก็จะต้องมีการวางแผนร่วมกับนักกายภาพบำบัดและคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูซึ่งคุณหมอก็จะแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าการทำกายภาพเพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทเนี่ยให้กลับมาทำงานได้ตามปกตินะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยในแต่ละวันนะจะต้องมีการขยับร่างกายการบริหารร่างกายซึ่งก็จะมี2แบบนะคะก็คือแบบประเภทที่เราเนี่ยทำได้ด้วยตัวเองนะคะเรียกว่า active exercise หรือว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยทำมาขยับข้อต่อหรือว่าขยับแขนขาให้นะคะช่วยป้องกันข้อติดแข็งอันนั้นน่ะเราจะเรียกว่า passive exercise นะคะซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้วันหนึ่งเนี่ยสักประมาณ30นาทีก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะวิธีการที่3นะในเรื่องของการดูแลตัวเองเมื่อมีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบและอยากให้หายขาดนะคะก็คือในเรื่องของการทานยาสม่ำเสมอ หัวข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบ โดยเฉพาะยา 2 ตัวที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือยาแอสไพรินนะซึ่งเป็นยาละลายลิ่มเลือดและยาลดไขมันในกลุ่มของสแตตินนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยก็แสดงว่าเส้นเลือดสมองของเรามีการตีบตันเดิมอยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยให้ไขมันในเลือดสูง หรือว่ามีเกล็ดเลือดเนี่ยไปอุดตันก็จะทำให้เกิดการอุดตันเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น อาจจะเกิดปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยเกิดซ้ำขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบแล้วเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องทานยา 2 ตัวนี้ตลอด เพราะมีงานวิจัยว่าถ้าไม่ได้รับประทานยาหรือว่าขาดยาเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบซ้ำหรือว่า recurrent stroke และการเกิดการตีบซ้ำครั้งที่2เนี่ยอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนไข้ติดเตียงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทานยาสม่ำเสมอจำเป็นมากๆ ห้ามขาดนะคะ และมาถึงวิธีการดูแลตัวเองอันที่4นะคะ ก็คืออยากให้พวกเรางดสูบบุหรี่และงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะ ใครที่มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยให้พยายามงดบุหรี่และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยจะมีสารพิษที่จะทำให้เส้นเลือดสมองเนี่ยเกิดการตีบตันได้ ส่วนในแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีแคลอรี่ที่สูงมากนะคะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดปัญหาไขมันในเลือดสูง และเกิดการอุดตันของหลอดเลือด เกิดปัญหาเส้นเลือดสมองตีบซ้ำได้ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรางดทั้งบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการเกิดซ้ำของปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่5นะอยากให้พวกเราเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยแนะนำว่าอยากให้นอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมง เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้พักแล้วก็มีการฟื้นฟูที่ดีนะ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอยังมีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนนะคะ ที่สำคัญนะจะเป็น growth hormone หรือว่าอะดรีนาลีนนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่พอนะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะเครียด และเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำในแต่ละวันนะอยากให้นอนให้เพียงพอประมาณ 6-8 ชั่วโมง และอยากให้หลับสนิทหลับแบบมีคุณภาพด้วยนะคะ ร่างกายของเราก็จะฟื้นตัวได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อาการของภาวะเส้นเลือดในสมองตีบก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ นี่คือ 5 วิธีในการรักษาเส้นเลือดสมองตีบให้หายขาดนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งพวกเราจะได้นำไปปฏิบัติได้อย่างถูก ข้อที่ 1 ลดการกินอาหารหวานจัดมันจัดแล้วก็เค็มจัดนะคะ ของหวานต่างๆ น้ำหวานต่างๆนะคะ อยากให้เลี่ยงนะ พวกมันจัดต่างๆ ของมันของทอด หรือว่าไขมันสัตว์ไขมันอิ่มตัวทั้งหลายนะคะ รวมไปถึงอาหารที่เค็มจัดอาหารแปรรูปเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลาย ให้พยายามลดลง เพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวกระตุ้นทำให้เกิดปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจเกิดซ้ำขึ้นมาได้ ข้อที่ 2 ให้พยายามออกกำลังกายหรือกายภาพบำบัดนะคะ ให้ได้อย่างน้อยเนี่ยวันละ 30 นาทีนะคะ 3. รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยเฉพาะ 2 ตัวที่สำคัญก็คือแอสไพรินนะคะ ยาละลายลิ่มเลือด และยาลดไขมันในกลุ่มสแตตินนะคะ อันนี้เนี่ยห้ามขาดยาเด็ดขาด อันที่ 4 งดสูบบุหรี่และงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เพราะว่าบุหรี่มีสารพิษที่จะไปกระตุ้นการตีบตันของเส้นเลือดสมอง ส่วนแอลกอฮอล์ไขมันสูงมากๆนะคะทำให้ระดับไขมันในเลือดสูง และทำให้เส้นเลือดเกิดการอุดตันได้ง่ายเช่นเดียวกัน อันที่ 5 อยากให้พวกเราพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนให้ได้สักประมาณ 6-8 ชั่วโมง และอยากให้หลับให้สนิทหลับแบบมีคุณภาพนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายได้พัก แล้วก็ได้ฟื้นฟูร่างกายของตัวเองเนี่ยให้ฟื้นตัวกลับมาได้เป็นปกติเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการฟื้นตัวของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคอายุ แล้วก็โรคประจำตัวต่างๆ แต่พี่กานต์ก็มั่นใจว่าถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะทำ5ข้อนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้อาการที่เกิดจากปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่าย และสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ